สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆสมาชิกวันนี้นะคะ ก็มาเจอกันนะคะกับสาวอรเลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอยมัดรวม4นอยนะคะ ในงวดของวันที่ 3 เดือน 9 นะคะ 2566 นะคะ วันนี้ก็มาแบ่งปันนะคะ สูตร 1 เม็ดเดียว สูตรนี้ก็จะเน้นไปที่รูดแล้วก็วิ่งนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะน้องแอดก็ฝากพี่ๆสมาชิกกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เวลาที่น้องแอดลงแนวทางนะคะ พี่ๆจะได้รับการแจ้งเตือน แล้วก็ขอบคุณนะคะ พี่ๆสมาชิกที่มารับชมเป็นกำลังใจให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะคะ เม้นไหนยังไม่ได้ตอบก็ขออภัยด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆนะคะสำหรับเมื่อวานนะคะพี่ๆก็เมื่อวานนี้นะคะมาสรุปผลกันก่อนนะคะ เมื่อวานนี้ให้เด่นไปที่ 2 กับ 3 นะคะ 3 เมื่อวานนะคะ เข้ามาแค่หน่อยเฉพาะกิจนะคะพี่ๆเข้า 03 ไปนะคะ มาในตัวที่น้องแอดเน้นนะคะ เข้าในรอบเฉพาะกิจนะคะ เข้าตัวนี้นะคะ สายรูดวิ่งนะคะมาหน่อยเฉพาะกิจนะคะ แต่รอบอื่นนะคะ 3 เข้ามาอยู่หลักร้อยนะคะ ท่านใดนำไปวิ่งนะคะก็เข้าไปในรอบปกตินะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ มาแค่รอบเดียวนะคะ เมื่อวานนี้ 2 หลุดไปนะคะ 2 ไม่มาเนาะในตารางนะคะ ตารางเดี๋ยวน้องแอดขออนุญาตสรุปให้ดูนะคะ ตารางเมื่อวานนะคะเข้า 46 นะคะพี่ๆเข้า 46 มาในหน่วย VIP นะคะ มาในคู่นี้นะคะ 46 ก็เข้าไปนะคะในรอบ VIP นะคะ ตารางสำหรับตารางก็เข้าแค่คู่เดียวนะคะพี่ๆเนาะแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะคะปะปนกันไปนะคะพี่ๆเดี๋ยวมารับชมแนวทางของวันที่ 3 กันต่อนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะน้องเอสก็ฝากคำเตือนเช่นเคยนะคะ ตัวเลขทุกตัวได้มาจากสูตรคำนวณ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิด รับชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ในวันนี้นะคะเด่นในวันนี้เด่นไปที่ 1 1 แล้วก็ 0 นะคะพี่ๆสำหรับสูตรนี้นะคะ ท่านใดชอบวิ่งชอบรูดนะคะน้องแอดให้วิ่งรูดที่ 1 นะคะสำหรับฮานอยวันนี้ ท่านใดไม่ชอบ 1 นะคะ ก็เอา 0 นะคะพี่ๆไปรูดไปวิ่งแทนได้ เอ้าน้องแอดก็ขออภัยด้วยนะคะ เขียนกลับกันนะคะพี่ๆ 10 11 12 นะคะ วันนี้ก็ขอให้สูตรเดินนะคะ เดินดีนะคะ พี่ๆสมาชิกจะได้มีโชคลาภกันนะคะ พี่ๆก็อยากให้ทุกท่านโชคดีปังๆกันเลยนะคะ ทุกๆแนวทาง สำหรับสูตรนี้นะคะ ในตารางนะคะ ตารางพารวยนะคะ ก็จะมี 1 0 7 6 แล้วก็ 4 5 นะคะพี่ๆ เด่นในตารางนะคะ เด่นที่ 1 กับ 0 จับคู่จับวินกันได้นะคะพี่ๆสำหรับตาราง ในสูตรนี้นะคะ ตัวที่แอดชอบนะคะ คู่แรกก็จะเป็น 10 13 นะคะ 17 19 แล้วก็ 18 นะคะพี่ๆ ชุดเน้น 10 13 17 18 19 นะคะ ท่านใดชื่นชอบนะคะ ก็อย่าลืมจดไว้แคปไว้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ โชคดีเฮงๆ ปังๆ นะคะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ